สวัสดีครับวันนี้วันที่ 21 กันยา 2565 นะครับ วันนี้เราก็จะพามาชมตัวโรลบาร์นะครับ โรลบาร์สำหรับรุ่น โตโยต้ากระบะ 4 ประตูนะครับ ใส่ด้านหลังนี่นะครับ นี่ ใส่แล้วก็จะอันนี้เป็น roll bar แบบดูเรียบๆนะครับ เรียบๆอันนี้ก็เป็นวัสดุก็คือจะเป็นสเตนเลสนะครับสเตนเลสนะครับใช้ได้ชั่วกาลนานนะครับแล้วก็ตัว สีเนี่ยก็ทำสีด้วย powder coat นะครับก็แข็งแรง ทนทานนะครับไม่ลอกนะครับแล้วก็เชื่อมนะครับการใช้มือเชื่อมนะฮะ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของ RC4 นะครับ มันจะมาเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็แต่ว่ารุ่นนี้ เลิกผลิตไปแล้วนะครับอันนี้ของเรายังมีอยู่นะครับ เมื่อกี้เพิ่งไปเดินเดินดูในตู้ไว้มันมีอยู่ด้วยเว้ยก็เลยเอามารีวิวให้ดูนะครับ อันนี้ก็ ใส่แล้วก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นี่ครับ ก็จะดูแบบเป็นโลบาแบบเรียบๆนะครับ ไม่ได้ ดูสมบุกสมบันอะไรมากนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองวัดนะครับว่า เผื่อว่าท่านจะไปใส่กับรุ่นอื่นนะครับอันนี้ ข้อสังเกตก็คือขานะครับมันจะไม่เท่ากันนะครับนี่ขาด้านหน้าเนี่ยก็จะยาวกว่าขาด้านหลังเพราะอันนี้จะไปวางอยู่บนตัวที่เว้าล้อเนี่ยบางโคนเนี่ยมันจะไปวางอยู่บนนี้นะครับ มันก็เลยทำให้สั้นกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาวัดดูนะครับว่า มันยาวเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวหน้านี้นะครับเผื่อท่านจะไป ดัดแปลงใส่กับรุ่นอื่นนะก็109 139.3 นะครับตรงนี้ คือความยาวด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลัง เท่ากันนะครับหน้าหลังเท่ากัน 139.3 นะครับโดยประมาณนะครับ อาจจะประมาณ139อ่ะนะฮะ แล้วก็ความกว้างตรงนี้นะครับ ความกว้างจากรูถึงรูนะครับ ก็ประมาณ58นะครับตรงนี้ ประมาณ58ตรงนี้จากนี้ถึงนี่นะครับแล้วก็ความสูงนะฮะความสูงก็ประมาณ81นะครับ80ความสูงประมาณ80นะตรงนี้สูง80เซนนะครับไอ้80มิลนะครับ ก็อันนี้ ราคาของมันก็คือ1290นะครับ กล่องมายิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะครับ ใส่มาอันเดียวเนี่ย นี่ก็ รหัสของมันก็คือ ZX0047 นะครับ RC4 Steel Roll Bar for Mojave 2 4 Door Truck Bed นะครับ สำหรับคือรุ่นนี้เลยนะครับ ก็สำหรับท่านที่ อยากจะ เสริมหล่อของรถนะครับก็ จัดนี่ได้เลยนะครับโลบาร์1290 บาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องทางของเรามี4ช่องทางในการติดตามนะครับก็มี Facebook YouTube Instagram แล้วก็เว็บไซต์นะครับใช้ชื่อเดียวกันหมดชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับแล้วก็ Line นะครับ Line ผมชื่อ HD Alien นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 0814911989 นะครับเดี๋ยวจะมีตอนท้ายขึ้นให้นะครับ เผื่อจำไม่ได้นะครับสวัสดีครับ